นี่ละหมูมัน
สุกแล้วปิ้งไก่กะ
แกงกระซุกล่ะปะคะก็มีอะไรเนี่ย
แตงแตงหม้อเสิร์ฟมากินแกงหน่อ ทักทายสบายดีแหละสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับส้ม มื้อนี้เฮาก็ออกไปหน้านะมื้อนี้ ไปจอเบิ่งหน้าก่อน เมื่อวานนี่ฝนตกหนักเลย ไปเบิ่งคันหน้าขาดหรือบ่ นี่อันเขานี่คันหน้าลู่นี่ อันเขานี่เขียวงามขนาดเลย ใส่ปุ๋ยห้องพืชแล้วงามเนาะ เขียวเลย เอามาขอเอามาขอไปกินสมก่อน ถือดูไก่นี่
แน่นอนหลายๆ อยู่ข้างนะทุกคน
คือสิเอาได้วะ
ขึ้นเอาไปเลย
มันอันนั้นบ่ได้เนาะมันบ่มีงาม
เด้งามมันก็มีอยู่ อันนี้
เออ
มีอยู่งามเว้ย
นี่งาม ตัวนี้เป็นตาอันนั้นได้นี่
งามมันน้อย หล่นเป็นมะโลดนะ
หน้ากับมีบ่
อยู่นี่หลาย
คือนี่หน่วยใหญ่
อืม
เก็บมุกเก็บ
เก็บไม่ได้
เก็บไปโมง เก็บไหม ขอนะ
ทำแบบหาให้ตา
ไปกินสม
มากเป็นตัวอย่างนี้คือว่าเป็น
ไปแบบนี้ไปหน้า เอาไก่ไปพอบมันนี่ไปปิ่งกิน หมกถือเสียมมาขุดจิหลอบ่ หาหน่อไม้ไปแกงเด้อขุดใส่แกงหน่อไม้ <laughs> หักเอาโลด
นะก็ได้แต่ยอด
หักได้แต่หยอดบ่
มึงชับแต่นะมึงยังชับเป็นไป
อยู่อันนี้มันนะ
เอา เอาไปแกง เรียกอยู่หันเอาบ่ตัวน่ะ
หกคน
ไป
กินน้ำมัน
กัน งูยัง มาก็บ่จักขึ้นงูอีก
มันเฮาละ เฮานี่ตัวน่ะ อ๋อจะตัวใหญ่ดีมันจะเย็บ
เขาบ่เห็นมันดอกมันหกไป
มันเฮานี่นะคือ
สิงหน้าบ่
มันเฮาแล้วจะเย็บของมันหล่น
ไม่แต่บอกพองูเขานี่ กินไก่บ่มื้อนี้นะ
มันคอค่ะคอ
นำมาขอค่าข้อ ห่านมันกินแล้วมันมาก
มันขายมัน
มันคายอยู่นี่
มันเป็นเนื้องามๆเนาะ ตอนนั้นจะเป็นกองไงมันขายอย่าง
เกิดเที่ยงนะ
มองเขาเก็บน้ำเก็บ
อ่ะหมักบกนี่เอาไปผ่ากิน
อันนี้จะมาเอาอย่างนึง
หมักมาเยอะนึง ไปจังนอนแล้วเนาะใหม่นะ พอแกงแล้วบ่
นอน
พอแล้วเนาะกินบ่หมดแล้วเนี่ยนี้เนาะ
ว่าบ่
พี่โม
แม่ว่าบ่
หน่อใหม่นะจ๊ะพี่
ให้แม่ไปเออ
ออกมาแล้วอัดเด้อ หมกเขาห้าหน่อใหม่บ่ นี่หน่อใหม่นี่ มาไว้โม เอ้ยลาบ่ถือเสียมนะไว้ไว้สองหยอดพูดอยู่นี่ นี่หยอดนะ สำนี้ก็พอแกงแล้ว มาภาษีซับนี่
ใกล้เลยพุ่นน่ะ หน่อไม้ใหญ่มาสองยอดพุ่น
นี่ นี่อีก
เอามัน เบิ่งครับพูดจะนางท่าเด้ออยู่นี่
เอากันนักใส่คน
เอาไหมล่ะ
เขานักแต่พอ
นักบ่
เขานัก ที่ดีพอ
จะถือเสียมซะขอสิถือทำไม
อืม
พอแกงแหละ ได้หน่อไม้ลายเลย ไปหน้าบัดนี้
จะนางเอา
แถวยังไงในตรงยางนะ เห็ดปวกไก่น้อย
โอ้เขาก็ได้ดอก ยังดีมาละนี่โอ้ยอ่ะ
เห็ดปวกใหญ่ตัวน่ะ
อืม เอาดอกเดียวน้ำเชื่อมทางมัน แต่ มึงนี่ละหมูมันมัน โอ้
เอาเห็ดปวกไก่น้อยไปแกงใส่หน่อไม้ ยางน้ำบ่
โอ้ยเป็น ลาดมันนะ น้ำ
มาหอดหน้าบัดนี้ พอลุงก็ใกล้จักแล้วแหละยังทอดตะกร้า
ตามตาพี่ อาจารย์
หน้าเฮาให้เทิงบ่มีน้ำเลยบ่
โอ้โหเนาะแหงค่ะ มา
ยังบ่งามเนาะ ให้เทิงนี่ก็มีน้ำล่ะ แต่มันยังบ่งามอยู่ เพราะว่าเฮาทันได้ใส่ปุ๋ยเลย
ธรรมดาอยู่เนาะ
ว่าคันมีน้ำเนี่ยเอาปุ๋ยมาใส่พอสำนี้พอดี
จะพอดีเชียวพูน
นี่ปานรัดเครื่อง เออแถวนี้จะเริ่มงามแน่ละ อืมพี่แมนกระปูกัดอันนี้ น้ำลายอยู่แต่ละไฮ แสดงว่าบ่ได้หัวแล้วบัดนี้เฮาอัดได้อยู่นี่กะ มาเบิ่งย่านนั้นคันหน้าขาดนะ มองได้ขาดเฮาก็จังสิได้อันแถมได้อันทม แถวนั้นบ่งามเลย เลยจังเอาปุ๋ยมาใส่ ใบลูกไม้แกง
อืมอะไรตก
ไม้แก่ เฮ็ดอัน อันนะ บางๆเนี่ยมันจังจืดไว้ ชวนหมุกมาหอดก็ไปหลินล่ะ มาดังไฟต้มน้ำลวกไก่ก่อน โอ้ยสำนีก็มาอ่างข่อย
เฮ้ยลีจะไม่ได้เอาพวงมะขามหั่นตาก
เห็ดปวกออก
เฮ็ดตาอันเฮ็ดตาผมไม่เอา
หั่นหน่อไม้แกงหน่อไม้กระสะ
แม่นหน่อไม้บงตัวนี้แม่น
นี่ครับผักกระแยง ใส่หมดนี่ผักกระแยงยังแสบนะ
อืม
ใบแล้วเอาไปต้มบัดนี้ เอามาคั่ว ไก่ปิ้งกันมานี่ตั้งหม้อนะมาแล้ว
เพิ่นโน่เพิ่นน้อยเอาดอก เตอมันเอาเอาเด้อเตอมันเด้อ
เด็กน้อยกินผู้ใด
กินได้
เด็กน้อยต้องล่ำเตอมัน
เป็นเพื่อทางขนาด
เตอปึกเตอนาเขาว่า
แอะ
ปึกคือนาคือเตอไก่นี่แหละ บอกกับบ่ฟังอีกแล้วว่าบ่กิน
อืม
ยันใส่บ่ได้
กด เต็มที่โต๊ะ
เอา ปิ้งก่อน ต้มน้ำใหม่ ไฟเป็นทานก่อน จังปิ้งไก่ แม่แตงโมส่วนแม่แตงโมไปตักน้ำมาน้ำกิน ตำข้าวเบื่อ
พระบ่
หมกให้ย่างตำข้าวเบื่อบ่ หมกเป็นคนตำบ่เป็นนี่นะ <laughs>
มันหลายพูดมันหลายพูด
ให้บัดแต่ใดจังแสบ
มันนะบ่
ห้องอีดูเพลงย่างห้องนะ
อืม เป็นไอได้
อุมันโซน
ตามข้าวเบื่อน่ะเป็นตะแหลกอยู่บ่เด้ เบิ่งคือเมื่อยล่ะ <laughs>
ไก่ค่ะมัน
ต้มจืดแล้วมาเย็นน้ำมาดิ สุกแล้วปิ้งไก่กะ โอ้จนดำ ไปนี่ก่อน มันได้หลักกินแต่แตงโมได้ ใส่ผักกระแยงลายเนี่ยมันจังหอม ใส่เห็ดปวกไก่หน่อยนำ
เพราะน่ะบุกประแดะกระเสือกระสอบแสบผู้เจ้า
หืม
บุกประแดะกะ
งานมีมี
เสือสอบแสก
มาเลย
เอาเอามาแต่สอบแสกจะได้เลย
จะเลย
มามาเฮ็ด
กูชอบเจอแป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้เข้มนี่ มันเป็นนอก
เข้มเลยลามาก
โม่แล้วมา
ใส่เห็ดปวกไก่หน่อยนำ
นัว ชิงชิงชิงล้างถ้วยก่อน
อ๋อ
ลายผลเราจักเข้มล่ะ
เข้มรสแล้ว
ที่มันเค็มแบบนี้แล้ว
ล้างถ้วยมาหม้อ ผัดไก่ย่าง
มาพี่ออน
พ่อมกนางเผาเลยวันนั้นนะ
กินบ่เอา เดี๋ยวเผาไป พ่อเด้อตอนนั้นเด้อ
ไก่ย่าง
พอดีเสียบ ไก่อ่อนพอดี
ไก่ย่าง ก้นปุยมันกิน
บุญเฮาบางที
กินไก่แตงโมกระล่ำกินบ่ได้
พลัง
ชอบมาอยู่เลยหาเนาะ
อาจอง เลี้ยวเข้าก่อน
สุกแล้วบ่อันแกงหน่อไม้นะ ไก่นี่ครับปักแล้วนะ ถ้าแกงหน่อไม้สุกก่อนบัดนี้ ทางนี้พากันกินก่อนล่ะ หิวข้าวแห้ง แล้วบ่
กำลัง เป็นน้ำลายกระปุก
โอ้ยไก่
โบ่งมาเชื่อโบ่งคือบางหลายๆเลย
สุกแล้วแกงหน่อไม้
เป็นเบอร์กำกลมัน
แกงกระซุกล่ะ
ราคาก็มีอะไรเนี่ย
แตงแตงโมเสือมากินแกงหน่อไม้จนพอมากินเท่าไก่
หาชุดไก่ ไก่ฮะเลย โอ้เดี๋ยวไปกินเลยสูตรเตาแกงน้ำแกงหน่อไม้แซ่บพุ่นเนาะ
อืมยุบไก่แล้วได้
ไก่
ได้ข่าวว่าสิบ่กินไก่เพราะว่า
ไม่มีมือข้าว
<laughs> โยเจ้าว่าไอ้หยังเกาะ กันกินไก่แล้วเป็นไก่เจ้าสิบ่กิน
มันถ้าไปใกล้ห้ากับ ห้าเขาจะจับกันห้ากะลิ ห้ากะบิน
พุทธเฮา
ผู้ที่เขายิงเอา
เขาเห็นไหมห้ากะมู เข้าใจละ
นี่มุกตาม
เออ
มาใจมาใช่
น้องจ้า
รู้ว่าฮะ รู้ว่าฮะให้ตาม
จืดผักเนาะ แซ่บบ่กินไก่นะ เอาละ จะหยาดบ่
แกงหน่อไม้เพื่อยาก
ให้กินไก่ให้ให้กินไก่
กินไก่ไปละลายกินไก่ เป็ด
เบ็ดจะไปเห็นได้กินบ่เลยเนาะ
แตงโมเสือสียาเลย
ดูไกลๆบ่อย ตัวใหญ่
ตอนไกลหันหมดแล้วหันยาก
เออ กินไก่ให้หมดเดือนเดือนเฮินยา
ห้องเท้ากินแล้ว ยันไม่ทัน ก็ตำหุ่งซะเนาะ
อืม
ได้ปะ ให้ตากกินเลย
ความก่อนเด้อคนเด้อปิ้งไก่แกงใหม่
พอนะ
กับไปหน่อย
เดี๋ยวหมดละ
มันกินไหวหมดมั้ย
ก็น่ารัก
หวง
ก็ก็ก็เคยกินปลาขาก็ ไม่เพิ่มละมีเรื่องของจับปลาขาเลย
กินข้าวกินน้ำอะไรก็พากันลงดำนา ยังต้องให้ตะกานะอันเข้าลุงนี่กะ ดำนาแล้วล่ะ แล้วแล้วฝนก็มาแล้วบัดนี้ ฝนตกละ อ่ะก็ขึ้นแต่ดำหน้าบ่นี่กะ <laughs> โอ้ส่งละมาแห้งบาดนี้ ดำหน้าแล้วก็หิวข้าวอีกละ <laughs> แกงหน่อไม้ที่เรือนะขึ้นมาแต่ดำหน้ากับพ้นก็ตกวันนี้ นี่ก็พากันหิวข้าว ตกอย่างหนักเลย